ครับผมกลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมกับช่วงเรื่องดังปังๆครับ
ใช่พูด
เราจะมาพูดถึงเรื่องของผู้ชายกันบ้าง
อ่าดีค่ะคุณ
กับอะไรที่ไม่ควรใส่ไปออกกำลังกาย
ใช่เอางี้เลยดีกว่าเข้าเรื่องนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปออกกำลังกาย
อืม
หรือออกกำลังกายในบ้านก็แล้วแต่เป็นไหมอ่ะเราจะยืนส่องกระจกแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเสื้อผ้ามันก็มีส่วนทำให้เราแบบอยากออกกำลังกายเหมือนกัน
มั่นใจ
ไม่บางทีไม่ต้องเจอใครเลยนะ
อืม
อยู่คนเดียวในบ้านเนี่ยแหละ แต่ว่าแบบใส่ sport bra สวยๆใส่
fitting fitting ไปเรื่อยเลย
sport bra สวยๆกางเกงเลกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กางเกงวิ่งสวยๆสีดีๆอย่างเงี้ยอุ้ยอยากออกกำลังกายมาก
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เสื้อผ้าที่เราจะเอามาใส่เพื่อให้ตัวเองดูดีอ่ะมันก็ใช่ว่าจะใส่ได้หมดไง
ถูกต้อง
เออมันก็ต้องเลือกไงโดยเฉพาะอย่างผู้ชาย
ต้องเลือกต้องเลือก ถูกต้องครับผมผู้ชายนี่สำคัญมากนะคืออย่างผมเนี่ยผมจะ fitting เสมอผมเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากเหมือนกันจะ
ค่ะ
fitting อะไรที่สีที่มัน match กับเรา
อืม
เสื้อสีนี้รองเท้าต้องสีเดียวกับเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
หรือบางทีเราซื้อนาฬิกาสายสีน้ำเงินมาก็ต้องแบบดูอะไรให้มันมีสีน้ำเงินนิดหนึ่งในร่างกาย
ค่ะ อ่า
ซึ่งในช่วงนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ออกไปฟิตเนสไม่ค่อยได้ออกไปในยิมต่างๆแล้วก็อยู่ที่บ้านกันและคิดว่าการอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ยเราสามารถใส่อะไรก็ได้
นี่ไง ใช่ ค่ะ
บางคนใส่ชุดนอนมาออกกำลังกายที่บ้านบางคนใส่แบบผ้าขาวม้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
บางคนใส่กางเกงในตัวเดียว
<laughs> เออ ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละชิ้นนะคะต้องบอกว่ามีหกสิ่งเลยละกัน
เออ โอเค
ที่รวบรวมมาแนะนำให้ว่าคุณผู้ชายไม่ควรจะสวมใส่เวลาออกกำลังกาย ชิ้นแรกเลยนะคะ เสื้อผ้าที่ทำจากฝ้าย
โอ้โหนี่สำคัญมากเพราะว่าคือตัวฝ้ายเองเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการที่ดูดความชื้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อุ้ย
ยิ่งคนที่มีเหงื่อ มันก็จะแบบดูดเหงื่อเอาไว้
เหนอะเลยอะ
<laughs> เก็บความชื้นเก็บความหมักหมมเก็บกลิ่นเอาไว้มันไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ
มันจะเปียกแล้วมันจะหนักอะ
มันจะเหนอะหนะด้วย
ใช่แล้ว
นะครับไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่ทำจาก ฝ้ายเด็ดขาด
โอ้มันไม่ระบายจริงๆนะ
อ่านี่คืออย่างแรก
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองคืออะไรครับ
อย่างที่สอง อย่างที่สองเนี่ยนะคะก็คือเสื้อผ้าที่มันหลวมเกินไป
Yo what's up man แบบฮิปฮอปไปใส่
Hey yo stop
สูงสั่งเกงสั่งเกงขากองไปวิ่งไปวิ่งไปไง
hey go go โอ้โหเหยียบแน่นอน <laughs> แน่นอน
หรือบางทีเครื่องเกี่ยวเอาไปกินนะ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
มัน ไม่ได้เหมือนกัน
ฟุบฟุบฟุบอุ๊ยอันตรายอ่ะนี่คิดภาพตามก็อันตรายแล้วอ่ะแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกีฬา
อ่า
อย่างอย่างบางประเภทเนี่ยอ่ะอย่างหนุ่มสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตอย่างคุณอย่างเงี้ยจริงๆก็บางคนก็เห็นเขาใส่ตัวใหญ่ๆกันนะ
อ่าได้นั้นได้
อันนั้นก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าจริงๆก็อันตรายนะกางเกงตัวใหญ่อ่ะ
ได้อยู่ อ่า
เพราะว่านี่เคยใส่กางเกงตัวใหญ่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกัน
ครับ
พันเข้าไปในล้อค่ะคุณ
นี่แหละ
อันตรายเห็นป่ะ
คือก็ควรจะใส่แค่ขนาดมันพอดีกับตัว
ใช
นะค่รับไม่โคร่งไปทำให้แบบไปเกี่ยวบางทีเสียเสียหายกับเครื่องประดับในร่างกายด้วยแล้วก็เครื่องออกกำลังกายเกี่ยวไปกินด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม
ถูก ถูกนะคะรวมไปถึงกางเกงยีน
มันทั้งรัดรูปมันทั้งเนื้อผ้าก็แข็งแล้วก็ไม่คล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวต่างๆ
เออ ค่ะ
ควรจะเป็นสิ่งสุดท้ายอะ
จริง
ที่คุณคิดจะใส่ไปออกกำลังกาย
ใช่คือต่อให้บางวันคุณลืมเอามาก็จริงอะยอมแพ้เถอะกับการออกกำลังกายวันนั้น <laughs> จริงจริง
นะครับผม อืม ไปทำอย่างอื่นดีกว่าใส่จีบสาวดีกว่าอันนี้เหมาะกว่า
ใช่
นะครับผม
อะรองเท้าผ้าใบอันเนี้ยขอพูดในฐานะนักวิ่งละกัน
ยังไงครับ
รองเท้าผ้าใบเนี่ยหลายคนที่คุณเห็นคุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าการใส่รองเท้าผ้าใบก็ออกกำลังกายได้เลย
อืม
ออกกำลังกายได้แล้วนี่
อืม
ไม่จริงเลยค่ะรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันมีแยกประเภทกีฬาเยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณแบบใส่วิ่ง
อ่ะฮะ
ใส่วิ่งหรืออะไรเงี้ยอ่ะแต่คุณไปใส่รองเท้าที่มันไม่ได้ support เรื่องการวิ่งมาอันนี้อันตรายแล้วนะ
คือต่อให้เป็นรองเท้ากีฬาก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกแบบเพื่อการวิ่ง
ใช่ เช่นเป็นเอารองเท้าตีแบดอย่างเงี้ยในคอร์ตแบดมาวิ่งโอ้โหไม่ได้เลยหรือบางคนเอารองเท้าที่แบบใส่เล่นไปตีแบดคุณลื่นนะคะ
โอ้ไม่ได้ ครับ
เอออันนี้คือไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดูประเภทการแบบว่าใส่รองเท้าด้วยถ้าคุณไม่มีแบบแยกประเภทเยอะขนาดนั้นเนี่ยเอาพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดก็ยังดี
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วมีไหมที่แบบรองเท้าแตะเนี่ยเอาไปใส่ออกกำลังกายก็ไม่สมควร
ไม่ได้เนาะ
นะครับสมมติคุณเล่นเวทอยู่เงี้ยแล้วคุณเกิดพลาดเวทหล่นลงมาถ้ามีรองเท้าผ้าใบปุ๊บมันยัง save แรงได้แต่รองเท้าแตะคุณมีแกหัวนิ้วโป้งโผล่มา
ค่ะ
<laughs> นิ้วโผล่มามันมันทับนิ้วคุณแล้วมันบาดเจ็บได้
เล็บหลุดอ่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ควรใส่วิ่งเด็ดขาดรองเท้าแตะนะ
ใช่
อันตรายมากๆนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะรวมไปถึงแหมคุณผู้ชาย
อ่า
บางทีเราก็รู้แหละว่าอยากให้คุณผู้หญิงหันมามองโดยการแบบฉีดน้ำหอมหน่อยแต่บางคนไม่หน่อยค่ะ
ไม่หน่อยครับ
ฉุนเชียวค่ะ
แล้วฉุนที่น้ำหอมไม่พอคนเรามีกลิ่นตัว
โอ้โห
บางคนเอากลิ่นฉุนน้ำหอมไปผสมกลิ่นมะนาวของตัวเอง
ค่ะ โอฟีโรโมน
ไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยดูหน่อยคือผมว่าบางทีอ่ะมันมันไม่ใช่แค่รบกวนคนอื่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันรบกวนตัวคุณเองนั่นแหละคุณจะรู้สึกไม่สบายใจเองที่แบบโหกลิ่นมันแรงขนาดนี้แล้วมันทำให้ทั้งห้องทั้งลงฟิตเนสเนี่ยมันเหม็นไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ
จริง ใช่ ใช่เอาแค่หอมอ่อนๆก็พอถ้าอยากจะฉีดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณผู้ชายถ้าเกิดว่าใครดูไว้หรือว่าคุณผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะเอาไปบอกคุณสามีคุณแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้อุ๊ยแต่ว่าบางคนไม่อยากบอกนะ
ใช่ครับ เออ
เพราะถ้าบอกเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายเขาทำตามปั๊บสาวติดอีก
หรอ
เออสมมติเอ้ยเธอเธอต้องอย่าแบบเธอต้องแค่นั้นอะไรเงี้ยเอาผู้หญิงชอบแฟนเราอีกทำไงอ่ะ
อ้าวก็ปล่อยให้ตัวเหม็นๆฉุนๆไปนะ
เออผู้ผู้หญิงจะได้ไม่มาชอบแฟนเราไง
ไม่ดีไหมอ่ะ อืมประมาณนั้นก็สรุปแล้วกันว่านี่คือคำแนะนำที่ไม่ควรใส่
<laughs> ใช่
ไปออกกำลังกายแล้วกันนะครับผมก็ลองไปใช้ดู
ค่ะ